สวัสดีครับ FC หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับ FC กันในคลิปนี้ผมได้นำหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 21 มกราคม 2569 ลงคลิปให้กับ FC ที่ราคาข้อมูลหวยลาวพัฒนา ผมเคยนำเลขสูตร การคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยนำมาสรุปตัวเลขเด่นจับคู่ชุด 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวเลขชุด 2 ตารางให้กับ FC ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะวิธีการคิดคำนวณหาเลขเด่น หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่ 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาดูการสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 19 มกราคม 2569 กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลที่ 1 9 0 7 7 8 9 9 0 7 7 8 9 เลขท้าย 4 ตัวครับ 7789 7789 3 ตัว 789 789 2 8 9 8 9 2 ล่าง 7777 นี่คืองวดล่าสุดนะครับ วันที่ 19 มกราคมครับ ต้องขออภัย FC ครับงวดล่าสุดครับ ในชุด 2 ตัวบนล่างครับ ในชุด 2 ตัวบนล่าง แต่ที่ผมสรุปดึงเด่นไม่มาครับ แต่ในชุด 16 ชุดนะครับ 89 มาเข้าที่ 2 ตัวบนครับ ส่วน 77 นี่หลุดนะครับ ต้องขอไป FC ทุกท่านนะครับ ที่ตั้งความหวังไว้ครับ มาลุ้นกันต่อครับวันที่ 21 นะครับ หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยผมแนะนำเลขท้าย 4 ตัวงวดล่าสุดซึ่งออก 7789 มาคำนวณในแต่ละหลักครับ ดูหลักพันก่อนนะครับ จะมีทั้งหมด 4 สูตรคำนวณ ในแต่ละสูตรจะนำหลักพันงวดล่าสุดคือ 7 มาคำนวณครับสูตรที่ 1 ได้ 3 เป็นต้นตั้ง 3 ที่นี้จากการนำหลักพันคือ 7 ให้บวกตัวครับ7บวก7เท่ากับ 14 เมื่อได้ 14 เอา4มาตั้งตั้ง 4 นับลดจาก 4 1 แต้มคือ 3 บวกจากเลข3เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ 3 4 5 6 7 8 9 0 1 ตัวหลักพันสูตรที่ 2 ครับที่ 1 เป็นตัวตั้งครับ 1 ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักพันงวดล่าสุดก็คือ 7 ครับบวกหลักพันก่อนคือ 4 ครับ7บวก4เท่ากับ 11 เมื่อได้ 11 เอา 1 ตัวหลังมาตั้งครับ ตั้ง 1 บวกจากเลข 1 เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ 1 2 3 4 6 7 8 9แต่หลักพันสุดที่ 3 ครับได้ 2 เป็นตัวตั้งครับ 2 ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับ ให้นำหลักแสนคือ 9 ครับบวกหลักพันคือ 7 ครับ9บวก7เท่ากับ 16 นำผลลัพธ์คือ 6 นะครับบวกหลักพันคือ 7 กับ6 7เท่ากับ 13 เมื่อได้ 13 เอา 3 ลงมาตั้งตั้ง 3 นับลดจาก 3 1 แต้มคือ 2 บวกจากเลข2เพิ่มไปเลข9ตัวก็แล้วครับ 2 3 4 6 7 8 9 0 ตัวแรกพันสูตรที่ 4 ครับได้ 0 เป็นตัวตั้งครับ 0 ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขนะครับ ให้นำเลขหลักนะครับ หลักร้อยก็คือ 7 ครับบวกหลักพันคือ 7 ครับ7 7เท่ากับ 14 นำผลลัพธ์คือ 4 นะครับบวกหลักพันคือ 7 ครับ10 7เท่ากับ 11 เมื่อได้11เอา1ตัวมาตั้งตั้ง1นับลดจาก1 1แต้มคือ0บวกจากเลข0เพิ่มไปให้เลข9ตัว9แล้วครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับเมื่อครบ4สูตรคำนวณหลักพัน ให้นับแต้มจนกัน4สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นหลักพันไว้ก็มี3 4 5 6 7 8ครับ3 4 5 6 7 8ได้6ตัวใน6ตัวนี้ครับผลงานสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับผมดึงเลข3เลข4เลข5เลข8ครับ3 4 5 8ดึง4ตัวครับจาก6ตัวเป็นเลขเด่นประจำหลักพันนะครับ มาดูสูตรหลักร้อยครับตรง4สูตรครับจะได้สูตรจะนำหลักร้อยงวดล่าสุดก็คือ7มาคำนวณครับสูตรที่1ได้4เป็นตัวตั้ง4ได้จากการนำหลักร้อยคือ7บวกตัวเองครับ7บวกเท่ากับ14เมื่อได้14เอา4ตัวหลังตั้งตั้ง4บวกจาก4เพิ่มไปได้9ตัวครับแล้วครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2เป็นหลักร้อยสุดที่2ครับได้8เป็นตัวตั้งครับ8ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับให้นำหลักร้อยงวดสุดคือ7บวกหลักร้อยก่อนคือ1ครับ7บวก1เท่ากับ8เมื่อได้กับ8เอา8จะลงมาตั้งตั้ง8บวกจากเลข8เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6แต่หลักร้อยสุดที่3ครับได้1เป็นตัวตั้งครับ1ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขให้นำหลักพันคือ7ครับบวกหลักร้อยคือ7ครับ7บวก7เท่ากับ14นำผลลัพธ์คือ4นะครับ บวกหลักร้อยคือ7ครับ10 7เท่ากับ11เมื่อ11เอา1มาตั้งตั้ง1แล้วก็บวกจากเลข1เพิ่มไปเลข9ตัว9แล้วครับ1 2 3 4 6 7 8 9แต่ร้อยสูตรที่4ครับได้3เป็นตัวตั้งครับ3ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับให้นำหลักหน่วยบนคือ9ครับบวกหลักร้อยคือ7ครับ9บวก7เท่ากับ16นำผลลัพธ์คือ6บวกหลักร้อยคือ7ครับ6บวก7เท่ากับ13เมื่อได้13เอา3ตัวเราตั้งตั้ง3บวกจากเลข3เพิ่มไปใน9ตัวก็แล้วครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1เมื่อครบ4สูตรคำนวณหลักร้อยครับให้นับแต้มเจอกันทั้ง4สูตรจะได้นี้ผมนับแต้มเจอหลักร้อยเวลาก็จะมี1 4 5 6 8 9ครับ1 4 5 6 8 9ได้6ตัว ใน6ตัวนี้ครับผลในสูตรที่ชนเพื่อดึงเด่นครับดึงเลข1ดึงเลข5ดึงเลข6ดึงเลข8ครับ1 5 6 8ดึง4ตัวนะครับจาก6ตัว1 5 6 8เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยนะครับมาดูสูตรหลัก10ต่อคำนวณ4สูตรครับแต่ละสูตรจะนำหลัก10งวดล่าสุดคือ8มาคำนวณครับสูตรที่1ได้6เป็นตัวตั้ง6ได้จากคำนำหลัก10คือ8บวกต้นกับ8 8เท่ากับ16ครับบน16เอา6ตัวลองตั้งตั้ง6แล้วก็บวกจากเลข6เพิ่มไปให้เลข9ตัวก็แล้วครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4ได้หลัก10สูตรที่2ครับได้4เป็นตัวตั้งครับ4ตัวนี้ได้จากการนำหลัก10วัสคือ8บวก10ก่อนคือ8 8 8เท่ากับ16นำผลลัพธ์คือ6นะครับบวกหลัก10คือ8 6บวก8เท่ากับ14เมื่อได้14เอา4ตัวลองตั้งตั้ง4บวกจากเลข4เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2ตัวหลัก10สูตรที่ 3ครับได้3เป็นตัวตั้งครับ3ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขนะครับ ให้นำหลักพันก็คือ7ครับบวกหลัก10คือ8ครับ7 8เท่ากับ15นำผลลัพธ์คือ5ครับบวกหลัก10คือ8ครับ5 8เท่ากับ13เมื่อได้13เอา3ตัวตั้งตั้ง3บวกจากเลข3เพิ่มไปเลข9ตัวนะครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1ตัวเลข10สูตรที่4ครับได้5เป็นตัว ได้5เป็นตัวตั้งครับ5ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขนะครับ ให้นำตัวเลขหลักนะครับตัวเลขหลัก ให้นำหลักหน่วยบนคือ9ครับบวกหลัก10คือ8ครับ9 8เท่ากับ17นำผลลัพธ์คือ7นะครับบวกหลัก10คือ8ครับ7 8เท่ากับ15เมื่อได้15เอา5จะมาตั้งตั้ง5แล้วก็บวกจะได้ค่าเพิ่มไปแค่9ตัวกันนะครับ5 6 7 8 9 0 1 2 3เมื่อครบ4สูตรคำนวณหลัก10ให้นับแต้มชนกัน4สูตรครับจะได้ที่ว่านับแต้มชนเด่นหลัก10ไปแล้วก็มี1 6 7 8 9 0ครับ1 6 7 8 9 0ได้6ตัวใน6นี้ครับผลในสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวนี้ครับดึงเลข1ดึงเลข6ดึงเลข8ดึงเลข9ครับ1 6 8 9ดึง4ตัวครับ1 6 8 9เป็นเลขแต่ประจำหลัก10นะครับมาดูสูตรหลักหน่วยต่อครับ4สูตรครับแต่ในสูตรจะนำหลักหน่วยงวดล่าสุดก็คือ9มาครับนะครับสูตรที่1ได้8เป็นตัวตั้ง8ได้จากการนำหลักหน่วยคือ9บวกเติมกับ9ก็เท่ากับ18ครับเมื่อ18เอา8จะมาตั้งตั้ง8บวกจากเลข8เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ได้หลักหน่วยสูตรที่2ครับได้1เป็นตัวตั้งครับ1ตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยคือ9บวกหลักหน่วยก่อนคือ1คือ2ครับ9บวก2เท่ากับ11เมื่อได้11เอา1ตัวมาตั้งตั้ง1บวกจากเลข1เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ1 2 3 4 6 7 8 9ต่อไปหลักหน่วยสูตรที่3ครับได้4เป็นตัวตั้งครับ4ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับ ให้นำหลักพันก็คือ7ครับบวกหลักหน่วยคือ9ครับ7 9เท่ากับ16นำผลลัพธ์คือ6นะครับบวกหลักหน่วยคือ9ครับ6 9เท่ากับ15เมื่อได้15เอา5ตัวมาตั้งครับตั้ง5นับลดจาก5 1ทำคือ4บวกจากเลข4เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2ตัวแรกหน่วยสุดที่4ครับได้5เป็นตัวตั้งครับ5ตัวนี้ครับได้จากการนำหลัก10ก็คือ8บวกหลักหน่วยคือ9ครับ8 9เท่ากับ17นำผลลัพธ์คือ7นะครับบวกหลักหน่วยคือ9ถึง9 7บวก9เท่ากับ16เมื่อได้16เอา6มาตั้งตั้ง6นับลดจาก6 1แต้มคือ5บวกจากเลข5เพิ่มไปเลข9ตัวแล้วครับ5 6 7 8 9 0 1 2 3เมื่อครบ4สูตรก็นอนหลักหน่วยให้นับแต้มจนกัน4สูตรครับจะได้เลขผมนับแต้มจนเน็ตหลักหน่วยไว้แล้วก็มี1 2 5 6 8 9ครับ1 2 5 6 8 9ได้6ตัวใน6นี้ครับผลในสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับดึงเลข1ดึงเลข5ดึงเลข6ดึงเลข8ครับ1 5 6 8ดึง4ตัวครับ1 5 6 8เป็นเลขแต่ประจำหลักหน่วยนะครับ นี่เป็นสูตรกันนะครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่21 มกราคมนะครับมาดูการจับคู่2ตัวล่างและ2ตัวบนครับดูชุด2ตัวล่างก่อนนะครับ ในชุด2ตัวล่างผมนำหลักพัน4ตัวครับ3 4 5 8ครับจับคู่กับหลักร้อย4ตัวครับ1 5 6 8จะได้ชุด2ตารางหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ 3วันละ10จากลูกหน่วย4ตัวครับได้3 1 3 5 3 6 3 8 4วันละ10จากลูกหน่วย4ตัวครับได้4 1 4 5 4 6 4 8 5วันละ10จากลูกหน่วย4ตัวครับได้5 1 5 5 5 6 5 8 8วันละ10จากลูกหน่วย4ตัวครับจะได้8 1 8 5 8 6 8 8ทั้งหมดชุด2กลางจับคู่ไว้16ชุดนะครับนี่เป็นชุดตรงๆ2ตารางครับมาดูการจับคู่ชุด2ตัวบนต่อครับในชุด2ตัวผมนำหลัก14ตัวครับ1689จับคู่หลักหน่วย4ตัวนะครับ1568จะได้ชุด2ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ1วัน10จากลูกหน่วย4ตัวครับ1 1 1 5 1 6 1 8 6วัน10จากลูกหน่วย4ตัวนะครับจะ6 1 6 5 6 6 6 8 8วัน10จากลูกหน่วย4ตัวครับจะ8 1 8 5 8 6 8 8 9วัน10จากลูกหน่วย4ตัวครับจะ9 1 9 5 9 6 9 8ทั้งหมดในชุด2ตัวจับคู่ไว้16ชุดครับนี่เป็นชุดตรงๆ2ตัว มาลุ้นกันครับ16ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่นะครับมาดูการสรุปชุดเด่นครับดูชุด2ตัวล่างก่อนนะครับ ในชุด2ตัวล่างตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้16ชุด ใน16ชุดนี้ผมนำสูตรมาเทียบมาจนมาตัด เพื่อสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นที่ผมตัดแล้วครับจะสรุปดังนี้ครับชุดเด่นที่ตัดออกมาจาก16ชุดก็จะมี5 1 5 8 8 1 8 5 4ชุด5 1 5 8 8 1 8 5 4ชุดใน4ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด2ตัวล่างชุดตรงๆตัดออกมาจาก16ชุดมาลุ้นกันครับว่า4ชุดเด่นครับ5 1 5 8 8 1 8 5จะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่ม16ชุดนะครับ FC ท่านใดถ้าหากมีสูตรคำนวณได้เลขเด่น2ตารางนำมาเทียบประชนกันครับจะได้ตัวเด่นถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดนะครับมาดูชุดสเวน2ตัวบนต่อครับในชุด2ตัวบนตามสูตรคำนวณ จับคู่ไว้16ชุดครับใน16ชุดนี้ผมนำสูตรมาเทียบมาชนมาตัด เพื่อสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นที่ผมตัดออกมาแล้วสรุปได้ดังนี้ครับชุดเด่นก็มี18 68 81 86ครับ18 68 81 86 4ชุดใน4ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด2ตัวบนชุดตรงๆครับตัดมาจาก16ชุดมาลุ้นกันครับว่า18 6 1 8 1 8 6จะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่ม16ชุดนี้ครับ FC ท่านใดถ้าหากท่านมีสูตรคำนวณได้เลขเด่น2ตัวนำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตัวตรงใจตรงใจท่านมากที่สุดนะครับมาดูชุด3ตัวครับชุด3ตัวผมจะนำหลักร้อยครับดูที่หลักร้อยครับ หลักร้อยตามสูตรคำนวณไว้4ตัวครับ1 3 6 8ครับ1 5 6 8ครับ1 5 6 8ใน4ตัวนี้ผมดึง2ตัวนะครับ ดึงเลข1ตัว1ครับดึงเลข5ตัว1วางหลักร้อยครับผมจะนำ1และ5 2ตัว มาจับคู่กับชุดเด่น2 4ชุด1 8 6 8 8 1 8 6จะได้ชุด3ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้นะครับในชุด3ตัวบนนะครับที่สรุปจับคู่เด่นไว้ครับ1วางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่น2 4ชุดได้1 1 8 1 6 8 8 1 8 1 1 8 6 5วางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่น2 4ชุดจะได้5 1 8 5 6 8 5 8 1 5 8 6ทั้งหมด 8 ชุดครับนี่คือชุด3ตัวชุดตรงๆมาลุ้นกันครับว่า8ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่นะครับมาดูการสรุปชุดเด่นกันต่อครับ ชุดเน้นชุดรองครับดูชุด2ตัวล่างก่อนนะครับในชุด2ตัวล่างตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้16ชุดสรุปชุดเด่น4ครับ4ชุดเด่นมี51 58 81 85ชุดเน้นครับ2ตัวล่าง เด่นที่สุดเน้นไปที่85ครับเน้นไปที่85ครับเน้น85ส่วนชุดรองครับรองไปที่81ครับรอง81เน้น85รอง81นี่คือ2ตัวล่างครับ และในชุด2ตัวบนครับตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้16ชุดสรุปชุดเด่นไว้4ชุด4ชุดมี18 68 81 86ชุดเน้นครับ เน้นไปที่81ครับเน้นไปที่81ครับส่วนชุดรองครับรองไปที่86ครับ รอง86เน้น81รอง86นี่คือ2ตัวบนนะครับมาดูชุดในรอง3ตัวบนต่อครับในชุด3ตัวบนครับตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้8ชุดครับใน8ชุดนี้3ตัวบนครับชุดเด่นที่สุดเน้นไปที่581ครับเน้นไปที่581ครับชุดเน้นครับเน้นไปที่581ส่วนชุดรองครับรองไปที่186ครับรอง186เน้น581รอง186นี่คือ3ตัวบนครับมาลุ้นกันครับว่าชุดเน้นรอง2ตาราง2ชุด81และ85 2ตัวบน2ชุดครับ81และ86 3ตัวบน2ชุด186และ581จะมาหรือไม่ครับนี่คือชุดสรุปเน้นรองหวยลาวพัฒนาครับมาดูชุด4ตัวต่อครับในชุด4ตัวผมจะนำชุดเน้นรอง2ตัวล่าง2ชุด81และ85จับคู่กับชุดเน้นรอง2 2ชุด81และ86จะได้ชุด4ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ ชุด4ตัวที่สรุปจับคู่เด่นไว้ก็มี81 81 81 86 85 81และ85 86ทั้งหมด4ชุดครับ นี่คือชุด4ตัวชุดตรงๆ4ชุดครับมาดูชุดสรุปฟันธงกันต่อครับผมจะสรุปเลขท้าย4ตัว3ตัว2ตัวใน2ตารางหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่21 มกราคมให้กับ FC ดูเป็นแนวทางครับในชุด4ตัวครับตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้4ชุด4ชุดนี้ครับสรุปชุดฟันธง4ตัวเด่นที่สุดเน้นไปที่นะครับ8581ครับ8581 3ตัวสรุปฟันธงไว้ที่581 581 2ตัวสรุปฟันธงที่8181 2ตารางสรุปฟันธงไว้ที่8585นี่เป็นชุดสรุปฟันธง4ตัว3ตัวบน2ตัวและ2ตัวล่างครับมาดูชุดสรุป2ตัวบนล่างครับจากสูตรคำนวณจากผู้เด่น2ตัวมีดังนี้ครับในชุด2ตัวที่สรุปเด่นไว้ก็จะมี51 58 81 85 18 68 86ทั้งหมด7ชุดครับใน7ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด2ตัว มาได้ทั้ง2ตัวทั้ง2ตารางหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่21 มกราคมนะครับนี่เป็นข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาครับที่ผมได้นำลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ FC ทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณก่อนตัดสินใจ ตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรจะออกตามสูตรหรือไม่ก็รอติดตามผลการออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้งวดประจำวันที่ 21 มกราคมนะครับ ขอบคุณ FC หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางวิธีการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่ 21 มกราคม 2569 ลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เลยครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีเลขเด่นลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นแนวทางในคลิปต่อไปครับ FC ท่านไหนครับถ้าหากท่านโชคดีแล้วครับอยากให้กำลังใจแอดมินสำหรับในการทำคลิปลงคลิปก็มาที่ช่องทางนี้ได้นะครับ ตรงนี้ครับเป็น2ช่องทางที่ FC ทุกท่านครับท่านใดถ้าโชคดีแล้วครับอยากจะร่วมสนับสนุนในการทำคลิปลงคลิปก็มาที่2ช่องทางช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยครับที่ได้ทำการสนับสนุนตลอดมาครับขอให้โชคดีเฮงๆปังๆตลอดไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่มาติดตามรับชมขอให้โชคดีกันทุกคนครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ